ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ชานเมืองรัฐไอโอวา ประเทศสหรัฐอเมริกา เดฟตื่นขึ้นมากลางดึก หลังจากที่ผ่านการสังสรรค์กับเพื่อนบ้าน และครอบครัวกันอย่างสนุกสนาน กลิ่นไอแอลกอฮอล์พวยพุ่งออกมาจากริมฝีปาก ผ่านลมหายใจที่เริ่มถี่ขึ้นทีละเล็กละน้อย ความเย็นจากภายนอกสาดกระทบเข้ามา ในห้องนอนสี่เหลี่ยมเล็กๆที่มีเพียงแค่แสงลิบหรี่จากไฟฟ้ายามวิกาลข้างนอกมันส่องประทังสายตาให้เขาได้เห็นอะไรได้บ้าง รอบข้างมีภรรยาของเขากำลังนอนหันหลังให้อย่างสงบเงียบ เดฟลุกขึ้นปาดเหงื่อที่ดูเหมือนจะร้อนระอุจากในร่างกาย ทั้งที่ภายนอกนั้นบรรยากาศค่อนข้างหนาวมากถึง สิบสอง องศา เขาดึงสติกลับมา และนึกพินิจย้อนถึงสาเหตุที่เขาตื่นจากการหลับไหลชั่วคราวเหล่านั้น เหมือนเขาได้ยินเสียงแปลกๆ ดังออกมาจากสวนหลังบ้านเขา จอนนี่ เดฟนึกในใจ เสียงนั้นเป็นเสียงของลูกชายที่นอนอยู่อีกห้องหนึ่งไม่ผิดแน่ แต่ทว่าเสียงนั้นกลับเงียบลง ก่อนที่จะมีเสียงหมาเห่าจากข้างนอก ดังเข้ามาเป็นครั้งคราว เดฟเดินไปตามเสียงนั้น พลางเงี่ยหูฟังอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ เสียงสุนัขเห่ายังคงดังระงมขึ้นเป็นจังหวะถี่ๆ แม้ว่ามันจะแผ่วเบากลืนไปกับเสียงลมพัดแล้วก็ตาม เขาเริ่มมองออกไปยังบานหน้าต่าง ซึ่งข้างนอกนั้นปกคลุมไปด้วยไอหมอกจางๆ สวนหลังบ้านของเขาถูกอบอวลไปด้วยความเย็นชื้น ปลายหญ้าหลายๆแห่งมีน้ำค้างจากอากาศคลุมเครือบ้างเป็นประปรายเสียงฝีเท้าหนึ่งเดินเหยียบย่ำไปมาอยู่บริเวณสนามหญ้าของเขา มันเป็นเสียงของจอนนี่ ลูกของเดฟ ที่ตอนนี้กำลังเดินวนเวียนและเงยหน้ามองบนท้องฟ้า พลางเหลือกตาและบ่นพึมพำอะไรบางอย่างอยู่คนเดียวอย่างไร้สติ จอนนี่ เดฟเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เขาอุทานเรียกลูกตัวเองอย่างไม่รู้ตัว ในขณะนั้น ภรรยาของเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วย เธองัวเงียขยี้ตาและถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สำหรับในตอนนั้นเดฟไม่ต้องการตอบอะไรอีกนอกจากวิ่งออกไปหาจอนนี่ด้วยความสงสัยอย่างเดียวเท่านั้น ภายนอกอันเย็นเยียบบรรยากาศเบาบางจนแทบจะบาดผิวไปทั่วทั้งร่างกาย เด็กชายตัวเล็กผมสีน้ำตาลเริ่มค่อยๆเงยหน้า พูดพร่ำเพ้ออะไรบางอย่างจนฟังไม่เป็นศัพท์ เขาก้าวเท้าเดินเป็นวงกลม น่าแปลกที่ร่างกายของเขาเดินเป็นวงกลมได้อย่างแนบเนียน โดยที่ไม่มองพื้นด้วยซ้ำ สังเกตได้จากพื้นที่ที่ตอนแรกมันเป็นหญ้าสีเขียวแก่ แต่ตอนนี้เนี่ยมันถูกแทนที่ด้วยรอยลากเท้าจนกลายเป็นดินสีดำสนิทรูปวงกลม ชนิดที่ว่าไม่เคยมีอะไรกลมได้เท่านี้อีกแล้ว เดฟวิ่งเข้ามาโอบไหล่ลูกตัวเอง พร้อมกับเขย่าให้เด็กหนุ่มน้อยได้สติ เขาตะโกนใส่สองสามครั้ง เพื่อลองดูปฏิกิริยาของลูกชายว่าจะเกิดอะไรขึ้น และนั่นมันก็เริ่มส่งผลทำให้เด็กหนุ่มน้อย ต้องทำอะไรแปลกๆออกมา เขาเริ่มหันหน้ามองมาที่พ่อของตัวเอง ก่อนจะกรีดร้องเป็นเสียงแปลกๆ และผลักเดฟล้มลงอย่างแรงที่สุดเดฟตกตะลึงและงุนงงสุดขีด ถ้าเขาไม่หลงคิดว่านั่นอาจจะเป็นแค่ฤทธิ์แอลกอฮอล์แล้วล่ะก็ เขาก็คงคิดว่าร่างผู้ใหญ่นั้นยังไงก็ต้องสู้แรงเด็กได้อย่างแน่นอน แต่มันกลับไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพราะเขาสัมผัสได้ว่าร่างกายที่เขาสัมผัสเมื่อครู่ มันไม่ใช่ลูกของเขา
เกิดอะไรขึ้นคะเดฟ ทำไมจอห์นนี่ถึงมาอยู่ตรงนี้
แคที่ภรรยาของเดฟเดินออกมาด้วยความสงสัย ซึ่งนั่นก็ไม่ต่างจากเดฟเหมือนกัน จอนนี่กรีดร้องเสียงหลงอีกครั้ง เป็นจังหวะเดียวกับที่สุนัขตัวหนึ่งกำลังเห่าอยู่ข้างบ้าน มันคือสุนัขของเพื่อนบ้านที่ร้อยวันพันปีไม่เคยจะเห่าดุเลย แต่คืนนี้มันกลับมีท่าทีแปลกไป และที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือ มันไม่ได้เห่ามาที่จอนนี่ แต่มันเห่าจากบนฟ้า ไม่นานนัก เสียงอะไรบางอย่างก็ดังคลืนลงมาจากบนฟ้าอย่างที่คาด เดฟนั่งมองผ่านลมหนาวที่โปรยเข้าหน้าอย่างแรง เขารับรู้ได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างพวยพุ่งอยู่ด้านบน แต่ทว่ามันกลับไม่มีอะไรผิดไปเลยนอกจากเมฆบนฟ้า มองไม่เห็นเลย เดฟคิดในใจ ความสับสนวุ่นวายกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เมื่อจอนนี่หยุดร้องและเริ่มวิ่งเข้าไปในพงหญ้าสูงใหญ่ที่อยู่นอกรั้ว เดฟตกใจมาก จึงรีบตะโกนเรียก แต่ก็ไม่มีสัญญาณอะไรตอบกลับมา เขาจึงไปหยิบปืนพกแล้วตามเข้าไปในป่า แม้ว่านั่นจะไม่ใช่ที่ที่ควรย่างก้าวเข้าไปเลยก็ตาม ทุกๆอย่างเกิดขึ้นเร็ว เร็วจนเขายังจับต้นชนปลายไม่ถูกด้วยซ้ำ เสียงเหยียบย่ำของฝีเท้าเด็กดังสนั่นอยู่เบื้องหน้า เช่นเดียวกับเสียงย่ำเท้าของเดฟ ก็ตามมาติดๆ ความมืดยังคงพรางตาเขาทุกครั้งที่เหลือบมอง โชคอย่างดีที่ประสบการณ์เดินป่าทำให้สายตาของเขาคุ้นชินได้ง่ายมาก เดฟมองเห็นจอนนี่วิ่งเร็วมาก มันเหมือนราวกับไม่ใช่ speed ของมนุษย์ด้วยซ้ำ เด็กน้อยเริ่มค่อยๆเคลื่อนตัวไกลออกไปจากพ่อของเขา เช่นเดียวกับที่พ่อของเขาเองก็เริ่มเหนื่อยไม่ไหวแล้ว จอนนี่ เดฟตะโกนร้องเรียกหา นั่นน่าจะเป็นแรงเฮือกสุดท้าย ก่อนที่เขาจะหยุดลงด้วยความเหนื่อยหอบ จอนนี่ได้ยินอย่างนั้น ก็ดูเหมือนจะรับฟังเสียงต้นทางของผู้เป็นพ่อ เขายืนหยุดนิ่งและสั่นรัว ก่อนจะพูดเป็นภาษาหนึ่งขึ้นมา ซึ่งน่าจะไม่ใช่ภาษาของมนุษย์ และแล้วสิ่งที่เดฟเห็นตรงหน้าก็เริ่มทำให้ขาของเขาแทบขยับไม่ได้ ในท่ามกลางดงป่าที่เต็มไปด้วยหญ้าขนาดสูงใหญ่ ชายหนุ่มคนหนึ่งค่อยๆปรากฏตัวขึ้น และเดินเข้ามาโอบไหล่จอนนี่แทน ในความมืดแห่งนั้น เดฟกลับมองเห็นชัดได้ถนัดตา เพราะมีแสงเรืองสีขาวจากบนท้องฟ้า ส่องลงมาพร้อมกับลมกรรโชกที่มาจากไหนไม่รู้ ชายคนนั้นมีลักษณะสูงใหญ่ ไม่มีผม ดวงตากลมโตสีดำสนิท ไม่มีจมูก ปากของเขาเล็กเรียวพอๆกับมือที่แห้งกรังเรียวแหลมจนน่าประหลาด ที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือ เขามีมืออย่างละเจ็ดนิ้ว เดฟตาไม่ฝาดอย่างแน่นอน เขาสั่นกลัวกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า แม้ว่ามันกำลังจะทำแค่โอบไหล่จอนนี่ลูกของเขาเท่านั้น และไม่นานมันก็เริ่มสื่อสารกับจอนนี่ที่คาดว่าน่าจะเป็นภาษาเดียวกันกับเด็กน้อย เด็กน้อยหันหน้ามามองพ่อและแสยยิ้มให้ เขาเปิดปากพูดเป็นครั้งแรก หลังจากที่ไม่ได้พูดอะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียว คำพูดเพียงคำเดียวนั้น กลับทำให้เดฟถึงกับต้องล้มลง ตัวสั่นเทาด้วยความหวาดผวา ปล่อยมันไปเถอะ อย่าฆ่ามันเลย และไม่ช้า ทันทีที่จอห์นนี่พูดจบลง ดวงตาสีแดงก่ำนับร้อยก็เริ่มปรากฏขึ้นรอบๆเดฟอยู่ในเงามืด สิ่งเหล่านั้นเล้นกายเฝ้ารอจังหวะจู่โจมตลอดเวลา ภายในดวงตาสีแดงนั้นมีนัยน์ตาดำจับจ้องมองมาด้วยความอาฆาตอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เดฟรับรู้ได้ว่า คืนนี้เป็นคืนที่หนาวมากๆ แต่ทำไมร่างกายของเขาถึงร้อนระอุไปทั่วแบบนี้ เขารีบหยิบปืนขึ้นมาหวังจะข่มความกลัวเพื่อหวังเอาชีวิตรอด ชายร่างสูงใหญ่คนนั้นพยายามจะใช้มืออันเรียวยาว สั่งลูกน้องให้จบชีวิตเดฟทันที แต่ทว่าจอห์นนี่กลับเข้ามาขัดขวางเอาไว้ เด็กน้อยแสยะยิ้มให้พ่ออีกครั้งด้วยความสะใจ และไม่นานร่างของเด็กน้อยก็ค่อยๆเปลี่ยนลง ไปต่อหน้าของเดฟในตอนนั้น ผิวหนังสีน้ำตาลอ่อนเริ่มเปื่อยเน่าจนขาดยุ่ย เส้นผมบนหัวฉีกร่วงทั้งแผงตกลงมาต่อหน้า มันเผยให้เห็นกล้ามเนื้อในตัวที่เหลืองซีดเป็นริ้วรอย ดวงตากลมโตสีดำปรากฏพร้อมกับร่างร่างนั้น ก็ค่อยๆกลายสภาพเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูทรงคล้ายกับมนุษย์อยู่บ้าง เพียงแต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างมาก ก็คงจะเป็นกะโหลกศีรษะที่โตเกินวัย รวมไปถึงใบหน้าที่ซีดเผือด พร้อมกับปากจมูกที่เล็กจิ๋วด้วย ใบหน้านั้นยิ้มร่าเผยให้เห็นฟันซี่แหลมคม เดฟรับรู้ได้ว่า เขาโดนหลอกแล้วจากสิ่งมีชีวิตที่เหนือชั้นกว่ามนุษย์ เขาพยายามยกปืนขึ้น หวังจะยิงทันทีเมื่อรู้ว่านั่นไม่ใช่จอห์นนี่ลูกของเขาอีกต่อไป แต่ทว่าเดฟก็เผลอสลบไปในตอนนั้น ท่ามกลางความหนาวเย็นยะเยือกในค่ำคืนพงป่าเหล่านั้นเอง เช้าอีกวัน เดฟฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาล พร้อมกับภรรยาและจอห์นนี่ เขาเข้าโอบกอดลูกชายทันที เมื่อรู้สึกสับสนกับเหตุการณ์เมื่อคืนว่า สรุปแล้วมันคือความจริงหรือความฝันกันแน่ จากการสืบหาเบาะแส และคำให้การของเดฟทั้งหมด ไม่มีใครเชื่อว่าสิ่งที่เดฟพูดเป็นความจริง เพราะในตอนนั้นไม่มีร่องรอยอะไรหลงเหลือเลย แม้กระทั่งรอยวงกลมประหลาดบนสนามเด็กเล่น เดฟเข้าใจและเลือกที่จะเก็บทุกอย่างเอาไว้ ในตอนนี้เขามีสภาพปกติ และกลับมาเล่นกับลูกชายสุดที่รักของเขาได้เหมือนเดิม จอห์นนี่ยิ้มแย้มโอบกอดพ่อของเขาด้วยความรัก ก่อนที่สายลมหนาวจะปรากฏพัดผ่านบนหน้าของเดฟอีกครั้ง พร้อมกับเสียงกระซิบประหลาดจากค่ำคืนนั้น ที่ตรึงอยู่ในใจเขาว่า ลูกของแกอยู่กับฉันแล้ว อย่าบอกความจริงเด็ดขาด ไอ้มนุษย์